สวัสดีครับ นี่คือแรงแต่จริง จากคนอ่าน TIK Inspiration ช่องที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่มาเพื่อเขย่าหัวใจให้ลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณกำลังท้อ กำลังลังเล หรือกำลังหลงทาง คลิปนี้อาจไม่หวาน แต่จะพูดกับคุณตรงๆ จากใจ พร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย
ฝนตกวันนั้น เปลี่ยนชีวิตกูทั้งชีวิต มึงเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหมกำลังกินข้าวอยู่ดีๆ แต่ต้องลุกไปทำงานให้คนอื่น ทั้งที่ไม่ได้ผิดอะไร แค่มึงเป็นลูกจ้าง เรื่องมันเกิดขึ้นวันที่ฝนตกหนัก เขากำลังกินข้าวกล่องอยู่หลังแผงหมู แต่เจ้านายเรียก ให้ไปซื้อบุหรี่ เขาวางช้อนแล้ววิ่งตากฝนไปซื้อให้ ทั้งที่ตัวเองยังไม่ทันได้กินอิ่มด้วยซ้ำ และตรงนั้นแหละ คือจุดเปลี่ยนชีวิตเขา จากแค่ลูกจ้างธรรมดา เงินเดือน สามพัน บาท เขาตัดสินใจว่าจะไม่ยอมเป็นขี้ข้าคนอื่นอีกต่อไป เพราะถ้ายังเป็นอยู่แบบนั้น ไม่มีวันรวย ไม่มีวันมีอิสระ ไม่มีวันลุกขึ้นกำหนดชีวิตตัวเองได้เลย เขาเริ่มจากศูนย์ แค่ลูกชิ้นทอดหน้าร้านสะดวกซื้อ ทำสองงานพร้อมกัน เหนื่อยแทบขาดใจ แต่เพราะใจมันไม่ยอมแพ้ วันนี้เขาหาเงินได้วันละแสน มีบ้าน มีรถ มีเงินเก็บเจ็ดล้าน ทั้งหมดมันเริ่มจากวันที่เปียกฝนวันนั้น แล้วเขาก็บอกกับตัวเองว่า กูจะไม่ยอมเป็นลูกน้องใครตลอดชีวิต
ผมเคยมีเงินเดือนครั้งแรก สามพัน บาท จากการเป็นลูกจ้างญาติตัวเอง และเคยมีเงินเดือนบวกคอม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ตอนเป็นผู้จัดการเอเย่นอาบอบนวด ผมสารภาพตรงๆว่า ผมไม่เคยพอใจการเป็นลูกจ้าง ลูกน้องคนอื่นเลย แต่ผมต้องเป็นลูกจ้างไปก่อน เพื่อหาทุนเก็บเงินมาใช้ลงทุนค้าขายทำธุรกิจ วันที่เปลี่ยนชีวิตผมคือ วันฝนตกแรงมาก ผมพักกินข้าวกล่องในตลาด ที่แผงหมูที่ผมทำงานอยู่ เถ้าแก่บุหรี่หมด เขาเรียกให้ผมไปซื้อบุหรี่ให้ ผมต้องวิ่งตากฝน ข้ามถนนไปซื้อบุหรี่ให้เขา ทั้งๆที่ผมยังกินข้าวอยู่ วันนั้นแหละ ที่ผมบอกกับตัวเองว่า กูจะไม่ยอมเป็นขี้ข้าใครไปตลอดชีวิตกู ผมยืนแลหมูตัวเปียกทั้งคืน ทำงานไปก็คิดไป กูจะทำยังไง ถึงจะไม่ต้องเป็นลูกจ้างเขา ผมตัดสินใจ เอาเงินเก็บแค่หมื่นนิดๆ ไปลงทุนขายลูกชิ้นทอด หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นสวายเรียงโคราช ผมขายหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง ผมไปทำงานเหมือนเดิม วันหยุดผม ผมจะขายหกโมงเย็นถึงตีสอง ผมทำแบบนั้นจนรายได้ลูกชิ้นแซงเงินเดือนผมสามเท่า ผมถึงลาออก และพอผมลาออก ผมมีเวลาทุ่มเทให้กับธุรกิจตัวเอง ผมขายถึงตีสี่ยังมี จากวันละสองสามพันเป็นวันละหกถึงเจ็ดพันทุกวัน สมัยนั้นกำไร ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ยี่สิบ กว่าปี ผมไม่เป็นลูกจ้าง ลูกน้องใครอีกเลย ผมเคยหาเงิน มีเงินเก็บมากสุดในชีวิตผม เจ็ด ล้านบาท ผมมีบ้าน มีรถ มีเงิน ดูแลครอบครัวผมได้อย่างดี และผมภูมิใจมาก ถ้าผมยังเป็นลูกจ้างเขาต่อ ไม่คิดหาทาง ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีวันนี้ไหม ผมยืมคำพูดคนอื่นมาเยอะแล้ว ผมจะใช้คำพูดตัวเองบ้าง ผมเคยหาเงินได้วันเดียว สามแสน บาท จากการทำธุรกิจ แต่ผมไม่เคยเป็นลูกจ้างได้วันละ สามแสน เลย สิ่งที่ผมบอกตัวเองเสมอคือ กูจะไม่นั่งดูคนอื่นรวย กูจะรวยสำเร็จให้คนอื่นดู เงินเจ็ดล้านที่ผมหามาได้ ผมบอกตรงๆ เป็นลูกจ้าง ชาตินี้หนึ่งล้านไม่รู้จะได้เห็นไหม ชีวิตเถ้าแก่ เจ้าของธุรกิจอาจมีขึ้นลงเจ๊งสำเร็จประปน และไม่ใช่จะสำเร็จง่ายๆ แต่เชื่อผมเถอะ เวลามันสำเร็จโคตรคุ้ม และยังไงก็ดีกว่าเป็นลูกจ้างเขาที่รายได้ถูกคนอื่นเป็นคนกำหนด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยในโลกคือทำธุรกิจ ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้านรวยอยู่แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นักร้องดาราศิลปินนักกีฬา สามเปอร์เซ็นต์ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกจ้าง สิริทัศน์ สมเสงี่ยม
เป็นลูกจ้างไปจนตาย แล้วมึงจะได้อะไร ถ้ามึงยังคิดว่าการเป็นลูกจ้างไปเรื่อยๆ คือทางรอด มึงควรถามตัวเองใหม่ ว่าไอ้เรื่อยๆ ที่มึงพูด มันกำลังพาไปข้างหน้า หรือกำลังถอยหลังโดยที่มึงไม่รู้ตัว ทุกเช้า มึงตื่นมาทำงานเพื่อเงินเดือน ทุกเดือน มึงรอเงินเดือนออกเพื่อจ่ายหนี้ ทุกปี มึงขอขึ้นเงินเดือนหลักพัน แต่ราคาของขึ้นทีละสิบเท่า และทุกวัน มึงบ่นเรื่องงานที่ไม่รัก แต่ก็ไม่กล้าลาออก นี่แหละ วงจรของลูกจ้างที่หมดไฟ มึงไม่ได้อยู่เพื่อเติบโต มึงอยู่เพื่อประคองชีวิตไปวันๆ ให้รอดใกล้ถึงสิ้นเดือน แล้ววนกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้ง คนที่ตั้งคำถามกับชีวิตจะเริ่มเห็น ว่าความมั่นคงในงานประจำที่เคยเชื่อ มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่เอาไว้กล่อมให้มึงไม่ดิ้น เพราะถ้ามึงเริ่มดิ้น มึงจะเริ่มคิดเอง ถ้ามึงคิดเอง มึงจะไม่อยู่ภายใต้ระบบ และถ้ามึงไม่อยู่ภายใต้ระบบ มึงจะควบคุมไม่ได้ พวกเขาเลยสร้างกรงทองให้มึงนั่งสบาย แต่บินไม่ได้ ชีวิตมึงตอนนี้ ถามตรงๆเถอะ เงินเดือนมึงโตเร็วกว่าอายุไหม รายได้มึงตามความฝันมึงทันไหม หรือมึงยังใช้ชีวิตแบบคนที่กลัวเจ้านายมากกว่ากลัวตัวเองไม่มีอนาคต คำถามง่ายๆ ที่มึงควรตอบให้ได้ก่อนว่า อีก ห้า ปี ถ้ามึงยังเป็นลูกจ้าง ชีวิตมึงจะดีกว่านี้ไหม ถ้าคำตอบคือ ไม่รู้ หรือก็คงเหมือนเดิม แปลว่า มึงกำลังเสียเวลาอยู่กับสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง และอย่าหวังว่าอนาคตจะดีขึ้น ในเมื่อปัจจุบันมึงยังไม่กล้าทำอะไรให้มันเปลี่ยนเลย มึงอาจไม่ต้องลาออกตอนนี้ แต่มึงต้องเริ่มมองภาพใหญ่ว่า มึงอยากใช้ชีวิตเป็นลูกจ้างไปถึงตอนไหน ถ้าไม่เริ่มคิดวันนี้ มึงจะกลายเป็นคนแก่ที่นั่งเสียดายว่า รู้งี้น่าจะเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ยังมีแรง และตอนนั้นมันสายไปแล้ว
เงินเดือนมันไม่ใช่ความมั่นคง แต่มันคือกรอบที่ขังมึงไว้ มึงเคยสังเกตไหมว่าตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงาน มึงก็วิ่งวนอยู่ในลูปเดิมๆ ตื่นเช้า ฝ่ารถติด เข้างานตอกบัตร ทำงานแทบตาย แต่สุดท้ายก็รอแค่เงินเดือน เงินเดือนที่ไม่เคยพอมึงใช้ แล้วพอไม่พอ มึงก็แก้ด้วยการทำงานหนักขึ้น แต่ยังได้เงินเท่าเดิม เพราะคนกำหนดตัวเลขไม่ใช่มึง แต่เป็นเจ้านายมึง นี่ไม่ใช่ความมั่นคง แต่เนี่ยคือกรอบทองคำที่หลอกให้มึงรู้สึกปลอดภัย เจ้านายจ่ายแค่พอให้มึงมีชีวิตอยู่ แต่ไม่มากพอให้มึงมีอิสระจะหนีออกไปได้ และถ้ามึงยังนั่งรอความเมตตาจากคนอื่น ชีวิตมึงจะจบลงแบบเดิมทุกเดือน หมุนเงินไปใช้หนี้ รอเงินเดือนใหม่ วนเป็นวัฏจักรที่ไม่มีทางรวยจริงได้เลย ลองถามตัวเองจริงๆเถอะ ถ้าเงินเดือนมึงหายไปสามเดือน มึงจะรอดมะ ถ้าธุรกิจของเจ้านายเจ๊ง มึงจะมีอะไรอยู่ในมือ คำตอบมันง่ายมาก ไม่มีอะไรเลย เพราะชีวิตลูกจ้างคือการขายเวลา แต่เวลามึงกำลังหมดลงทุกวัน เวลานี้แหละ คือทรัพย์สินที่มึงกำลังเผาทิ้งโดยไม่รู้ตัว แล้วทำไมต้องยอมให้คนอื่นเป็นคนตั้งค่าเพดานชีวิตให้มึง เงินเดือนมันคือเพดานที่บอกว่า มึงจะรวยได้แค่นี้ แต่มึงอยากให้ชีวิตมึงถูกตีกรอบตลอดไปจริงเหรอ ทำไมมึงไม่คิดทำอะไรที่ผลักเพดานนี้ออกไป จนมึงเป็นคนกำหนดรายได้เอง ไม่ต้องรออนุญาต ไม่ต้องรอให้ใครขึ้นเงินเดือนให้ หลายคนติดกับดัก เพราะคิดว่าชีวิตลูกจ้างมันสบาย สบายจริงเหรอ หรือแค่เคยชินจนไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ ลองคิดดีๆเถอะ ไอ้ที่มึงเรียกว่าสบายน่ะ มันแค่สบายแบบจนๆ ไม่ใช่สบายที่มึงมีอิสระ มีเงิน และเลือกชีวิตได้เอง จำไว้ ไม่มีใครรวยจากการเป็นลูกจ้าง ยกเว้นว่ามึงจะเป็นลูกจ้างที่ใช้เงินเดือนสร้างเส้นทางหนี ใช้มันเป็นทุน เพื่อสร้างบางอย่างของตัวเอง ไม่งั้นมึงจะตายในกรงทองแบบที่เขาตั้งไว้ให้มึงตั้งแต่แรก
ถ้ายังยอมก็อย่าบ่น ทุกวันนี้หลายคนไม่กล้าลาออก แต่ก็ไม่เคยมีความสุขกับงานที่ทำ ไม่กล้าทำธุรกิจเอง แต่ก็อิจฉาคนที่สำเร็จ ไม่กล้าลงทุน แต่ก็อยากรวยเหมือนคนอื่น คำถามคือ มึงอยากได้ชีวิตแบบไหนกันแน่ เพราะถ้ามึงยังไม่กล้าเปลี่ยน มึงก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรจากโลกใบนี้เลย อย่าหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม เพราะคำว่าเดี๋ยวคือกับดัก และคำว่าค่อยคือข้ออ้างของคนไม่กล้าก้าว ความจริงคือ ถ้ามึงไม่เริ่มวันนี้ มึงก็จะไม่เริ่มวันไหนทั้งนั้น การเป็นลูกจ้างไม่ใช่เรื่องผิด แต่ผิดที่มึงรู้ว่ามันไม่พอใจ แล้วมึงก็ยังอยู่ต่อ โดยไม่คิดจะสร้างอะไรของตัวเอง ผิดที่มึงยอมให้ชีวิตทั้งชีวิต ฝากไว้กับคนที่ไม่เคยคิดจะให้มึงรวย ชีวิตจริงไม่ใช่ซีรีส์ที่อยู่ดีๆวันหนึ่งพระเอกจะมาช่วย ไม่มีใครมาช่วยมึง ถ้ามึงไม่ช่วยตัวเองก่อน และไม่มีใครจำชีวิตลูกจ้างธรรมดาคนหนึ่งที่ตื่นไปทำงานแล้วกลับบ้านแบบเดิมๆทุกวัน ถ้ามึงไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรให้ต่างออกไป อีกสิบปีข้างหน้า มึงจะยังอยู่ที่เดิม กับเงินเดือนที่โตน้อยกว่าค่าครองชีพ กับความฝันที่เล็กลงทุกวัน กับความภูมิใจที่ไม่เหลืออะไรให้เล่า และสุดท้ายกับคำพูดที่น่าเศร้าที่สุดว่า เสียดาย รู้งี้น่าจะกล้าเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้น มึงจะเลือกเป็นคนที่บ่นเรื่องงานไปทั้งชีวิต หรือคนที่ทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนชีวิตให้รอด คำตอบมันอยู่ที่ใจมึง ไม่ใช่ใครทั้งนั้น ถ้ามึงยังยอมอยู่ในกรอบเดิมก็อย่าบ่น แต่ถ้ามึงไม่อยากยอมแพ้ไปตลอด ก็จงลุกขึ้น เปลี่ยนมันตั้งแต่วันนี้
จะรอดต้องเริ่มจากเลิกเป็นเหยื่อของชีวิตตัวเอง พอแล้วกับการโทษโชค โทษประเทศ โทษระบบ มึงจะรอให้ใครเปลี่ยนชีวิตให้มึงวะ
ถ้ามึงยังยกอำนาจทั้งหมดให้โลกภายนอก มึงก็ไม่มีวันได้ควบคุมอะไรเลย เพราะคนที่บ่นไม่ใช่คนที่เปลี่ยน คนที่เปลี่ยนจริง ๆ คือคนที่ยอมรับความจริงและลงมือ เริ่มจากนี่เลย ยอมรับให้ได้ก่อนว่าชีวิตมึงแม่งยังไม่ดีพอ ไม่ต้องแต่งให้สวย ไม่ต้องหลอกตัวเอง ถ้ารายได้มึงยังจำกัด ถ้ามึงยังต้องรอเงินเดือน ถ้ามึงยังกลัวลาออก แปลว่ามึงยังไม่รอด การเปลี่ยนชีวิตมันไม่ต้องเริ่มจากทุนเป็นแสน แต่มันเริ่มจากใจที่ยอมลุกขึ้นแล้วลอง ขายลูกชิ้นก็ได้ ขายของตลาดนัดก็ได้ มึงจะต้องไปขายอะไรที่ไม่มีใครสนใจ แต่มึงต้องทำจนคนหยุดเดิน แล้วหันมามองมึงให้ได้ อย่าไปคิดเยอะว่าแบบไหนดูดี แบบไหนดูรวย เพราะตอนนี้มึงยังไม่มีอะไรจะเสีย ทำไปก่อน ทำให้สุด หาเงินให้ได้ก่อน แล้วค่อยเลือกว่าจะโตทางไหน อย่าเพิ่งฝันเรื่องธุรกิจใหญ่โต ถ้ามึงยังหาเงินจากของเล็กๆไม่ได้ มึงต้องเลิกทำตัวเป็นลูกจ้างในหัว แม้มึงจะยังไม่ได้ลาออกตอนนี้ แต่มึงต้องเริ่มคิดแบบเจ้าของ คิดแบบนักลงทุน คิดแบบนักล่า ไม่ใช่รอใบสั่ง รอคำสั่ง รอคำชม มึงมีเวลาวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนคนอื่น แต่มึงเลือกจะใช้มันยังไงต่างหาก ที่ทำให้คนหนึ่งสำเร็จ กับอีกคนยังติดแหงกอยู่ที่เดิม มึงต้องทำสองงานพร้อมกันให้ได้ กลางวันเป็นลูกจ้าง กลางคืนเป็นเจ้าของ เสาร์อาทิตย์ไม่ใช่วันพักผ่อน แต่มันคือต้นทุนของคนจะเปลี่ยนชีวิต เหนื่อยก็ทน หิวก็กินข้าวกล่อง น้ำตาก็กลืนไว้ แต่ผลลัพธ์แม่งจะคุ้มกว่าที่มึงเคยฝัน ไม่มีคำว่าโชคดีสำหรับคนที่ลงมือทำ มีแต่คำว่าไม่ยอมแพ้ที่พาชีวิตไปไกลกว่าที่เคยคิด
จะเปลี่ยนต้องคิดแบบนักสู้ ไม่ใช่นักรอ ไอคนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ใช่คนเก่ง แต่มันคือคนที่กล้าคิดต่าง และไม่กลัวล้ม ความกลัวแม่งอยู่ในหัวทุกคน แต่คนที่เปลี่ยนได้ เขาไม่ปล่อยให้ความกลัวเป็นเจ้าของชีวิต ถ้ามึงยังกลัวจะล้ม กลัวจะขายไม่ได้ กลัวโดนด่า กลัวเจ๊ง แปลว่า มึงยังไม่ได้คิดจะรวยจริง เพราะคนที่อยากรวยจริง มันจะกลัวแค่อยู่ที่เดิม อย่าใช้สมองหมดไปกับคำว่า แล้วถ้า แล้วถ้าไม่ work แล้วถ้าไม่มีคนซื้อ แล้วถ้ามึงไม่เริ่มเลย มึงจะรู้ได้ยังไงว่ามัน work หรือไม่ work วะ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ซะ ไม่รู้ก็เรียนรู้ ไม่มีทุนก็ใช้แรง ไม่มีเวลาว่าง ก็เอาเวลานอนมาแลก ไม่มีใครช่วย ก็ดีเลย จะได้ไม่ต้องรอใคร
อย่าคิดว่าโลกนี้จะเปิดทางให้มึงก่อน มึงต้องเปิดทางให้ตัวเอง ด้วยการเปลี่ยน mindset จาก ขอแค่พอใช้ เป็นทำยังไงให้ล้นเหลือ จากหาเช้ากินค่ำเป็นหาให้พอใช้ทั้งปี จากใช้แรงแลกเงิน เป็นให้เงินมันทำงานแทนมึง มึงต้องเริ่มคิดเหมือนเจ้าของตั้งแต่วันนี้ เพราะถ้ามึงยังคิดแบบลูกจ้าง มึงจะมองไม่เห็นโอกาสเลย แม้มันอยู่ตรงหน้า เจ้าของธุรกิจไม่ได้มองแค่วันนี้ แต่มองไปข้างหน้า ว่าเขาจะขยายยังไง จะเพิ่มมูลค่ายังไง จะโตต่อยังไง แต่มึงยังมองแค่ว่าจะขอขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่ มึงต้องเปลี่ยนวิธีถามตัวเอง จากจะอยู่ยังไง เป็นจะโตยังไง จากจะไหวไหม เป็นจะไปให้สุดยังไง จากทำไมกูลำบาก เป็นกูจะเปลี่ยนมันยังไง ถ้ามึงคิดแบบนี้ได้ ชีวิตมึงแม่งจะไม่มีใครขวางได้อีกแล้ว เพราะมึงจะกลายเป็นคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยน และไม่ยอมกลับไปที่เดิมเด็ดขาด
เปลี่ยนแล้วแม่งโคตรคุ้ม ขอแค่มึงกล้าลุยจริง ชีวิตแม่งไม่ได้ต้องการคนฉลาดที่สุด แต่มันเลือกคนที่กล้าที่สุดเสมอ กล้าที่จะเริ่มตอนยังไม่มีอะไร กล้าที่จะล้มตอนที่คนอื่นหัวเราะ กล้าที่จะยืนขึ้นใหม่ ทั้งที่ยังเจ็บ และทุกคนที่เคยเปลี่ยนสำเร็จ ไม่มีใครสักคนที่ไม่เคยล้ม แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขารอด คือการไม่ยอมอยู่กับคำว่าล้มเหลว พวกเขาเปลี่ยนความเจ็บให้กลายเป็นแรงผลัก เปลี่ยนความจนให้กลายเป็นจุดเริ่มต้น เปลี่ยนชีวิตธรรมดาให้กลายเป็นตำนานของตัวเอง เพราะวันหนึ่ง มึงจะหันกลับมามองอดีต แล้วขอบคุณตัวเองในวันที่ตากฝนไปซื้อบุหรี่ให้คนอื่น ขอบคุณที่มันเจ็บพอจนมึงลุกขึ้น ขอบคุณที่แม่งเหลืออด จนมึงไม่ยอมทนอีก และวันนั้น มึงจะได้บอกกับคนอื่นได้เต็มปากว่า กูไม่ได้สำเร็จเพราะโชคดี แต่เพราะกูไม่ยอมแพ้ มึงจะมีบ้าน มึงจะมีรถ มึงจะมีเงินดูแลคนที่มึงรัก ไม่ใช่เพราะใครให้ แต่เพราะมึงเป็นคนลุกขึ้นสร้างมันด้วยมือมึงเอง และความรู้สึกแบบนั้น แม่งคุ้มกว่าคำชม คุ้มกว่าคำว่าลูกจ้างดีเด่น คุ้มกว่าทุกหยาดเหงื่อที่เคยไหล และคุ้มจนมึงจะไม่มีวันอยากกลับไปเป็นขี้ข้าใครอีก จำไว้ โลกแม่งไม่เคยให้รางวัลกับคนที่ทนอยู่ในกรง แต่มันให้ทั้งหมดกับคนที่กล้าพังกรงแล้วบินออกไป ถ้ามึงยังไม่ลุก มึงก็จะอยู่ที่เดิมต่อไปอีกสิบปี แต่ถ้ามึงลุกขึ้นตอนนี้ อีกปีจากนี้ มึงอาจเป็นคนที่หาเงินได้วันละแสน จากแค่แผงลูกชิ้นเล็กๆของมึงเอง แล้ววันนั้น มึงจะได้พูดเหมือนเขา กูจะไม่เป็นลูกจ้างใครอีกในชาตินี้
ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าเนื้อหาโดนใจหรือกระแทกใจคุณแม้แต่นิดเดียว กดไลค์ กดแชร์ไว้ให้ใครสักคนที่ต้องได้ยินสิ่งนี้ และถ้าคุณอยากฟังอีก เจอกันได้ใหม่ในตอนหน้า เพราะโลกมันแรง คนมันจริง และเราจะไม่ปล่อยให้คุณเดินลำพัง แรงแต่จริงจากคนอ่าน TIK Inspiration